เฮ้โบเธอ มีฉันอยู่ที่วัดผังดานนี่เป็นยังงานซอกถึงเดี๋ยวฉันกินข้าวเสร็จแล้วฉันทำบุญไป20 บาท ถึงกับฉันใส่ซองเดี๋ยวฉันมาเขียนชื่อเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะฉันได้ต้องงูก่อนไม่รู้ใครกินหลกเมี่ยงแล้วก็ลืมฟ้าไว้เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ถึงฉันทำบุญแล้ว ถึงฉันก็เข้าให้มาแล้วแกงวัวเลยฉันนี่จบอย่างแรงกันไม่รู้ใครตุ่มลืมไว้ตีโตแล้ว <laughs> ฉันเลยโอ๊ยเจ๊ตุ้งเลยเรียมอย่างแรงเลยค่ะจอบอย่างแรงแก่งวัวนะคะลิกๆเลยค่ะ
เฮ้นั่นใครนั่นโบละเก่งวัวโบละเก่งวัวใครใครใครโจ้ใครโจ้ละเก่งวัว สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสะใภ้บ้านทุ่งกันอีกแล้วนะคะ และใน EP นี้นะคะ เราก็มีเมนูพิเศษของชาวพัทลุงมาทำให้เพื่อนๆได้หอมกันอีกแล้วค่ะ และตอนนี้วิวก็อยู่ที่สวนยางที่ข้างบ้านนะคะ ไม่ได้มาลักขี้ยางแต่อย่างใดนะคะ ตอนนี้วิวมาหาไม้ฟืนค่ะ เพื่อเราจะได้เตรียมเดี๋ยวทำแกงกันนะคะ มาดูกันเลยมีไม้ฟืนเยอะไหม และนี่ก็คือเนื้อวัวที่เราเตรียมไว้นะคะ ประมาณ 6 กิโล เนื้อวัวรวมกับเครื่องใน แล้วก็เครื่องปรุงของเราเนาะเครื่องแกง เราใช้เครื่องแกงพังดานนะคะ ใช้ผสมระหว่างแกงกะทิกับแกงพริกแกงพริก แล้วก็มี เคยนะคะกะปิ ใบมะกรูดมะพร้าว ข่า แล้วก็มีตะไคร้ นี่นะคะเพิ่งไปตัดมาจากข้างบ้านแล้วก็เดี๋ยวแม่จะช่วย หั่นเนื้อวัวนะคะ แล้วก็วิวก็จะทำข่า เพราะว่าเนื้อวัวเยอะนะ เดี๋ยวต้อง รีบทำนะคะ แกงวัวนะคะ ก็เป็นแกงรสเด็ดของพัทลุงนะคะ หาทานได้ยาก ส่วนใหญ่เราจะทานตามงานต่างๆนะคะ งานศพงานแต่งนะคะ หรือว่าทานตามร้านอาหารพื้นบ้าน ก็ถือว่าเป็นแกงที่หายาก แกงหนึ่งเลยนะคะ รสชาติเข้มข้นจัดจ้านเลยนะคะ เหมือนของวิวที่หาดใหญ่อะเราจะไม่ค่อยทำแกงวัวนะ ถ้าเป็นงานศพหรือว่างานแต่งก็จะเป็นแกงหมูซะส่วนใหญ่หรือว่าเป็นแกงส้มปลา แต่ที่นี่ถ้าเป็นพิเศษเลยก็คือมีแกงวัว เดี๋ยวเราจะหั่นเครื่องในผสมกันไปนะ อันนี้วิวหั่นปอดก่อน เพราะเนื้อเราก็ได้ประมาณนึงแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังมีชิ้นใหญ่รอเราอยู่ แต่ว่าขอเครื่องในด้วย ตอนนี้มาหั่นแทนแม่ก่อนนะคะ แม่จะไปจัดการกับมะพร้าวสักครู่หนึ่ง พี่เป็นคนที่ชอบทานเครื่องในมากๆโดยเฉพาะปอดนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็น ส่วนของปอดเยอะหน่อยนะเรามีความลำเอียง นี่คือไม้ฟืนที่เราเก็บกันมานะคะเดี๋ยวเราจะก่อไฟแล้วก็ทำแกงวัวกันแกงวัวของเราวันนี้จะทำกับกระทะใบบัวใบใหญ่เลยนะคะเพื่อความอร่อยเด็ด เป็นมาตรฐานนะคะ รับรองว่าทุกคนต้องอยากกินแน่นอนซีดแน่นอนนะคะเดี๋ยวเราใส่เครื่องแกงลงไปก่อน เครื่องแกงพังดานนะคะเป็นแกงกะทิบวกแกงพริก แล้วก็มี เคยเดี๋ยวแม่จะไปเอาน้ำกะทิมานะคะ ใส่น้ำกะทิ
น้ำได้นิด
เรียบร้อย
เก่ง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 กัน
เชฟ
โอ้เครื่องตรองโอ้ไม่มัดตึงเคยแต่ว่าจิ้มเลยทำไมตึงเคยกว่าตือมิดเครื่องก็ยังเลย
ใครเติมทีหลังค่ะนี่เป็นครั้งแรกที่ทำแกงกับกระทะใบบัว ไม่รู้กินได้ไหมนะ เพราะว่าเดี๋ยวแม่กำลังจะ ไปงานที่วัดเพราะฉะนั้นแกก็ จะบอกคร่าวๆว่าใส่อะไรบ้างอะไรยังไงนะ เดี๋ยวค่อยไปวัดดวงกันนะว่ากินได้เปล่า บางคนอาจจะคิดว่า รักแกงงานดีกว่านะ <laughs> นี่มาตอนเที่ยงไม่ได้ยินมาว่า ในวัดพังดานมีคนรักแกงวัว รักหลายถุงเห็นว่า รู้วิ่งหายไปไหนแล้ว เขาก็ตามหากันอยู่นะคะ เราแกงเองดีกว่านะ เดี๋ยวเราให้เครื่องแกง ละลายดีนะคะแล้วก็เราก็จะใส่เนื้อวัวลงไป เนื้อพร้อม เทเลยนะคะ หอมกลิ่นเครื่องแกงมาก ใครมีสูตรเด็ดๆคอมเมนต์กันไม่ได้นะ เผ็ดมาก ร้อน อร่อยนะคะสุกแล้ว ตอนนี้เนื้อก็สุกได้ที่แล้วนะคะเดี๋ยววิจะเทหัวกะทิลงไปใกล้จะเสร็จแล้ว ต่อไปก็ตามด้วยข่าที่เราฝานไว้ ตะไคร้ เพิ่มความหอมใส่ลงไปเลยค่ะสุดท้ายมะกรูด ลงว่าไม่ลงว่า อาวุธพร้อมแล้วและแกงวัว ของเราก็พร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาโซยกันค่ะว้าว มีทั้งเนื้อนะคะ และ เครื่องในขาดไม่ได้เลย นี่เผื่อเผ็ดนะคะมีลูกนิดหน่อย ร้อย เมื่อกี้ตอนแรกที่วิวชิมก่อนที่จะใส่หัวกะทิลงไปนะคะมันค่อนข้างเผ็ดมากเลยอะเพราะปกติก็กินเป็นคนที่ไม่ค่อยกินเผ็ดเท่าไหร่ แต่พอใส่หัวกะทิลงไปนะพอดีเลย ทำเองไว้เอง ชิมกันไหมคะทุกคน หมดเลย วันนี้ขอ ปิด EP ด้วยความอร่อยนะคะ แล้วพบกันใหม่ EP หน้านะคะมาลุ้นกันว่าจะมีใครมาเป็นแขกรับเชิญของเราบ้างนะคะ เดี๋ยวนี้ขอลาไปก่อนเดี๋ยวไปตักข้าวก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ริกไม่ริกริกไม่ริกไม่ดุกไม่ดิกไม่ริกสักยกยกสองยกสามยกสี่ยกเราไปแข่งนกแต่ได้ไกล